หมายเลขยี่สิบห้า หมายเลขสามสิบ ริคาร์ดิโด ผู้จัดการทีมอนุสรณ์อาศัยหัวหน้าผู้ฝึกสอนอิสระศรีสโน
สนับสนุนความผาสุกอันดับหนึ่งของท่านแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมิ่งมหามงคล แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา ถวายความจงรักภักดี
ปรบมือให้กำลังใจทั้งสามท่านนะครับ นะครับท่าน อนุชานาอาศัยครับและท่านวรวุฒิศิลปะอาจารย์และท่าน นายกบุญชูจันทร์สุวรรณครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับชื่อบุญชูจันทร์สุวรรณครับฝากไปด้วยครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นบ้างครับ นักเตะไปทางฝั่งนู้นบ้างครับ เอฟซีครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบสามโอลาลินว่า โอ้ สุพรรณบุรีเอฟซีครับได้ประตู ที่สองขึ้นนำเป็นสองประตูต่อ สุพรรณบุรีเอฟซีครับได้ ออกส่งผู้เล่นหมายเลขหกโชคดีอินทรรักษ์ลงเล่นแทนครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือของเกียร์แฟนคลับสุพรรณบุรีเอฟซีครับวันนี้เป็นวันเกิดของพี่เชษฐ์อินบานด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจพี่เชษฐ์ครับ